Realize it's
อ่ะเต้นเต้นอ่ะดูตัวเองไปด้วยเต้นไปด้วย
be fine on your
โอ้นี่เป็นไร มือติด
Now shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
เจเจเดี๋ยวแม่ถ่ายให้คุณแม่ถ่ายให้ไงไอพี่ก็เต้นไปสิไอพี่ก็เต้นไป
And there's one.
พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเขาไปโทรก่อนมาเก็บกระเป๋า
I guess I kinda like the way
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs>
Lately, nightfall, and you're not here to get me through.
เย้
ไป
เออมือติดทำไงดี เจเต้เต้นอยู่ เอามือออกมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งติด อย่าเพิ่งติด เต้นก่อนอย่าเพิ่งติด <laughs> เออ โอ้โห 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 <laughs> ดูท่าเขาซะก่อน หมุนดีๆยังไงท้องลงมานะ <laughs>
เดี๋ยวป้าไปบอกเขามาเก็บกระเป๋าแล้ว
ติดติดอีกแล้ว ติดติดอีกแล้ว เข้าบ้านเหรอคะ <laughs> อะไร ไอพี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้ ฮะ พูดว่าอะไร ระวังชน ระวังชน เดี๋ยวโดนเจเจชนหลบนะ แว่ กบเต้นด้วยฟังดูสิ กบเขาเต้นเห็นไหม เต้นสิฟังเต้นละกบ เต้นแล้วฟังเต้นแล้ว เหรอคะ ไปไปไป เหรอคะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะเนี่ย อ้าวทำไมล่ะ อะไรคะ เป็นคนอยู่ข้างในลูก ฟองอยากลองกินมาม่าเผ็ด <laughs> อันไหนชิมให้ดูซิ <laughs> ยังเผ็ดอยู่
นิดหนึ่ง
โอ้ยกินคำใหญ่ด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยเอาพอกินมาม่าเผ็ดได้อ่ะ <laughs> ต้องมีขนมช่วย <laughs> นึกไงอยากกินมาม่าเผ็ด เอออ่ะลองดู อ๋อไปดูคลิปเขากินเผ็ดมาเลยอยากกินตามเขา <laughs>
อ่า <laughs> เจเจเป็นไร อืม อืม เป็นไร อืมอืมอืม
ไอ้ปี้จริงอาจารย์
ไปทิ้งอะไรอ่ะ นั่นคือท่าอะไร <laughs> เออโอ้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  <laughs> เป็นอะไรกันอ่ะ คึกเหรอ หายปวดแล้วคึก <laughs> ไปไหนคะ
โย่บอยเธอไม่รู้ว่าชายแบบบอยเธอไม่รู้ บอย
เพลงร้องอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อยากได้เหรออยากได้เหรอ
อยากได้เหรอพี่อวยพรแบบบ้านหน่อยพี่ ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วคู่เลยเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอาใครจะเป่าใครจะเป่า
โอ้โหเดี๋ยวโพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อย เอ้ยถ่ายรูป
จะไปไหนกันคะเนี่ย ไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนกันแล้ว เรนทำไงก่อนคะ สวัสดีกันค่ะไอฟี่สวัสดีค่ะ
ตึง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  มองอะไรมันสวยอย่ามองอะไร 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 ฉันมองกับตาฉันมองซ้ายเธอจะมองกับตาฉันมองไม่ใช่มันจะทำมันตาฉันก็ร้องได้ฉันตัวมันมันทำอะไร ฮูฮูฮูนานเด้อหัน
โอ้ ไม่ไปเรียนหรอก ไม่ใส่เป่าได้ไงลูกคุณครูมาแล้ว อ๋อวันนี้เรียบร้อยเลย
ไอพี่ต้องไปพร้อมเจเจอ่ะเดี๋ยวเจเจต้องโอ้น้องด้วยนะรู้ไหม
คุณครูมารับไอฟี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะโอ้ ไม่ยอมไป
อ่ะที่นอนด้วยที่นอนด้วย
คนเก่งคนเก่ง
พี่เดินไปกับพี่อองฟองเร็วลูก
เลยเข้าสู่
ไม่รอ
ไม่หยอกกัน
เดี๋ยวต่อไปก่อน
ต่อพักก่อน
แต่ ดี อายาตินตานาจิน อายาตินเด็กดูมานะ
อย่าเพิ่งครูมานะ
เดี๋ยวเด็กๆมา อ่า ดูดูนะเดี๋ยวดูดูบาก่อนนะเดี๋ยวดูดูต่อยุต่อ
นี่เด็กๆว่ายน้ำกันป๋อมแปมป๋อมแปมเลย อ่ะตามมาเลยค่ะเด็กๆนี่ตามมาเลย นี่ครับเรามาเล่นสระว่ายน้ำกันบนชั้น4ของที่พัก โอ้เดี๋ยวนะ ไอฟี่ได้อะไรมาคะโอ้โห ไหนป๊าป๊าดูหน่อยสิ โอ้โห ไม่สนเลยอ่ะดูดิ ไม่สนป๊าป๊าเลยอ่ะ ได้อะไรมาคะ โอ้ปิโป้อ่ะแบ่งป๊าป๊าด้วยแบ่งป๊าป๊าด้วย เออเดี๋ยวไปแกะข้างในป่ะไปแกะข้างในป่ะ โอ้โหร้องเพลงค่ะ โอ้เวอร์ชันเร็วกับเวอร์ชันช้า อีกรอบหนึ่ง
Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อวยพรให้คุณแม่ด้วย
ขอให้คุณแม่มีลูกที่สวยงามอีกครั้งนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงลูกไม่หลุดออกมาจากตาย
<laughs> เจ้าอีกคนใช่ไหมเนี่ย
อะไรทำไมอ่ะ
อ้าว
เป่าให้เสร็จ
เออแล้วแม่ให้
คุณแม่น้ำตาไหลทำไมอ่ะ
คุณแม่
ไม่เอาออกนะ
โอเคค่ะ
น้ำตาไหลทำไมอ่ะ
เอ้ยไอ้ซี่ทำได้ว่ะ
มันจะยากเลยเนาะ
ท่าเนี้ยทำได้ด้วยอ่ะ
ดูทุกวันมันจะยากเลย เนี่ย โชว์เต้นโชว์เต้นเนี่ย โอ้โห พี่เต้นตามแล้วนู่นมีผู้ชมหนึ่งคน อันนี้ผู้ชม
โอ้โหอ่ะเลี้ยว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 ตูม
สายเป็นงูเลยนะ นี่สายเป็นงูเลยนะดูมาเป็นกระบวนเลยโอ้โห
ไม่พ้น
ขอหนึ่งรูปก่อนหนึ่งรูปหน่อยแล้วถ่ายรูปเดียวมั่ง คุณแม่ถ่ายรูปไอ้ที่มองกล้องเลยคุณแม่ถ่ายรูป
ยังไม่ยืนสิ ทำไม
麦当劳汉堡，麦当劳汉堡，嘿，我中意食麦当劳。我食麦当劳，你食麦当劳，我哋都食麦当劳。
เอ๊ะไอฟี่หายไปไหนนะ ว้าอยู่นี่นี่เองวู้
แม่คนนี้ผมสวยผมเหมือนลิซ่า โอ้ยแม่ดูสิ ไอซี่มาเร็ว แล้วคุณแม่มาเร็ว
น้องยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ใครเต้นมันกว่ากันเนี่ยโอ้โห โอ้โห
ไหมหิวก็คือหิวหิวก็ต้องกิน I just wanna know ที่พี่เข้ามาคุยชอบหนูหรือเปล่าอยากจะดูแลหนูพูดจริงหรือเปล่าหนูกินเยอะนะคะพี่เลี้ยงไว้เปล่าชาบูหมูกระทะ all day all night วันวันเอาแต่เล่นติ๊กติ๊กติ๊กตอกดู Netflix ยันเช้ายังไม่ได้นอนถ้าพี่ชอบอย่างเงี้ยก็ขอให้บอกอยากจะเป็นจมูกของพี่ได้หรือเปล่าไปให้สุดแล้วหยุดที่100 โล ไปให้สุดแล้วหยุดที่100 โล
ไอฟี่อวยพรคุณปู่ก่อน ไอฟี่อวยพรคุณปู่ก่อนอวยพรคุณปู่ก่อน
เป่าได้แล้วโอ้
โ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จดใหม่จดใหม่
แม่จดใหม่ได้ไหม
ปัญหาเป่าเค้ก
สองทีน้ำลาย
คุณแม่เอาเร็ว อะไร
แม่ถ้ากดปิดตรงไหน
ตรงสีแดง
แม่ไปเล่นไปเร็ว หนูเห็นคุณแม่กดวิดีโอปิดตรงนี้
ทำไมอะ
อยากบอกเธอเมื่อไหรที่ถึงเหงาไม่มีใครเธอจะยังไม่เธอจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลแต่เห็นเป็นเงาสะท้อนบนพื้นน้ำพอลงมาก็ได้ก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงหมดแล้วที่ฉันจะคอยจะเพื่อเธอไปที่มุมนี้ที่มุมนี้ ที่ไม่ใช่ฉันคนเดียวก็สุขใจ แต่ฟ้า คลา
ดังๆเลย
แต่น้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูมันใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน
ค่ะ
This coming solo.
วันหนึ่งนะมีพี่น้องอีกคนนึง พี่น้องพี่น้อง น้องพี่น้อง
เอาฟังเล่าเรื่องอะไรคะเล่าเรื่องอะไรคะ
เราเรื่องถึงเปิดเปิดใช่ไหมไปกับเพื่อน แล้วคุณแม่ไม่บอกคุณแม่เลยนะพอกลับมาคุณแม่ก็บอกว่าทำไมชวนไปเหรอผมบอกว่าเนี่ยอะไรเนี่ยจุดนี้นี่ก็บอกอย่างเงี้ยว่า บอกเลย
ยิ้มหน่อยสิคะ ยิ้ม น่ารักเยี่ยม
ไปด้วยหมาเดินไปด้วย
ยิ้มมายิ้ม
เดินไปเลย
เก่งมากค่ะ ยิ้มสวยมากเลย น้องมาเล่นด้วย
นี่มานี่ลง หาหมาลงขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ที่เราบอกว่า
ยิ้มหน่อยค่ะ
เย้มา
<laughs> สวยจังเลย
เดินจูงมือกันไปเลยเนาะ
<laughs> ยิ้มหน่อยลูกยิ้มสวยๆ
สายแว้นเลยค่ะ มีน้องแพรวาถือป้ายสายแว้นนะคะ ถือป้ายรับขบวนห้องเตรียมอนุบาลห้องที่1นะคะ น้องเรซิ่งค่ะ